ธนาคารหน่วยกิตเนี่ยถือว่า อาจจะไม่ใช่เทรนด์ใหม่ของของไทยอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นเทรนด์ใหม่ของโลก แล้วในโลกนี้เนี่ยประเทศที่ก้าวหน้าเรื่องนี้มากๆก็ก็ยังมีอยู่เพียงไม่กี่ประเทศ
สกสจัด workshop ดีไซน์ระบบธนาคารหน่วยกิตหนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต เชื่อมโยงแนวทางตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ สำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาจัดประชุมเชิงปฏิบัติการระหว่างวันที่ สองถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อออกแบบระบบธนาคารหน่วยกิตรองรับสะสมและเทียบโอนผลลัพธ์การเรียนรู้ตามกรอบคุณวุฒิแห่งชาติ โดยภายในงานมีการนำเสนอแนวทางการดำเนินงาน รับฟังปัญหาและอุปสรรคจากการนำร่องในพื้นที่ พร้อมระดมความคิดเห็นจากผู้ทรงคุณวุฒิหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และผู้ปฏิบัติงานจริง เพื่อร่วมกันพัฒนาระบบธนาคารหน่วยกิตให้สามารถขับเคลื่อนได้อย่างเป็นรูปธรรมทั่วประเทศ
ในปีที่ผ่านมากระทรวงศึกษาธิการเราก็ออกคู่มือในระดับปฏิบัติการก็ยังได้รับ ปัญหาสะท้อนเข้ามาว่าในการปฏิบัติการเนี่ยก็ยังคงคงมีปัญหาและอุปสรรค ผมหวังว่าจะได้ข้อมูลเหล่านี้นะครับจากจากท่านที่เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการในวันนี้เพื่อที่จะนำไปปรับปรุงในการทำคู่มือเพิ่มเติมนะครับในแนวทางปฏิบัติให้ให้มากยิ่งขึ้นธนาคารหน่วยกิตเนี่ยถือว่า อาจจะไม่ใช่เทรนด์ใหม่ของของไทยอย่างเดียวนะครับแต่เป็นเทรนด์ใหม่ของโลกแล้วในโลกนี้เนี่ยประเทศที่ก้าวหน้าเรื่องนี้มากๆก็ก็ยังมีอยู่เพียงไม่กี่ประเทศนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าเรื่องธนาคารหน่วยกิตตามนโยบายของท่านรัฐมนตรี จะสามารถสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ นะครับจะสามารถสร้าง population ที่จะเข้าสู่ระบบการศึกษานะครับบางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็นการผลักไสให้ให้เด็กเนี่ยออกจากระบบหรือเปล่าไม่ใช่นะครับระบบธนาคารหน่วยกิตเนี่ยจะเป็นระบบหนึ่งที่ที่ทำให้คนที่แม้แต่จะหลุดออกจากระบบการศึกษาไปแล้วเขาก็สามารถกลับเข้าสู่การศึกษาได้
สิ่งที่สภาการศึกษาเราจะไปถอดบทเรียนมาคือหนึ่ง เราจะไปวาง structure ใหม่ เราจะไปวางโครงสร้างของไอ้คำว่าเครดิตแบงค์เนี่ยให้มันชัดเจนมากขึ้น ซึ่งมันต้องเชื่อมโยงกับ ส่วนราชการ ซึ่งวันนี้ก็มีผู้แทนส่วนราชการของทั้งของกระทรวงศึกษาธิการเอง แล้วก็ต้องโยงไปถึงปวด้วย แล้วก็ต้องโยงไปถึงสถาบันเพิ่มด้วยอย่างน้อยไปถึงสถาบันกรอบคุณวุฒิประเด็นสำคัญคืออีกส่วนหนึ่งคืออาจจะต้องไปเชื่อมกับสถานประกอบการ หรือผู้ที่จะต้องเป็นคน accredit
เรามีความจำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมีฐานข้อมูลกลางหรือระบบการสืบค้นที่มาจากส่วนกลาง
เราจะต้องไปสร้างความรับรู้ให้เขามากขึ้นนะคะ
อยากได้คู่มือที่เป็นระบบที่เป็นขั้นตอน
แพลตฟอร์มกลางเรายังเติมไปว่ามันต้องแสดงร่องรอยได้มากกว่าเกรด มันอาจจะต้องมี ยู โอ ซี อี โอ ซี หรือร่องรอยต่างๆที่ทำให้ผู้ประเมินแต่ละสถาบันเนี่ยเขาคิดได้
ศึกษาถึงแม้จะขึ้นกับปลัดกระทรวงแต่ศึกษาจะต้องสร้างเครือข่ายมีความสามารถมีความอิสระในการสร้างเครือข่ายในแนวราบในพื้นที่
กระดุมเม็ดแรกคือหลักสูตร หลักสูตรที่เราทำวันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนมองว่าเราจะต้องทำให้เกิดการยอมรับซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะหน่วยงานใดก็ตามต้องสามารถเทียบเคียงกันได้ โดยเอากรอบคุณชาติเป็นหลังพิงเป็นตัวตั้ง
นอกจากเรื่องระบบ credit bank ที่เราพูดกันแล้วเนี่ยเรื่องการพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับมาตรฐานอาชีพตามกรอบแห่งชาติจะเป็นเรื่องที่สำคัญมากทั้งหลักสูตรระยะสั้นและระยะยาว
เอ ไอ จะช่วยในเรื่องของระบบที่จะสามารถเทียบเคียงเทียบโอนได้โดยไม่ต้องใช้คน
เราจะพัฒนาประชาชนของเราได้เต็มที่หรือไม่ ทุกวันนี้การแข่งขันในโลกเนี่ยค่อนข้างสูงมาก แล้วเขาต้องการคนที่มีศักยภาพ
สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเป็นฐานใหญ่ที่จะขับเคลื่อนกำลังคนสมรรถนะสูงของประเทศ เป็นกลไกสำคัญแล้วเราก็ทำงานใช้คำว่า network ใช้คำว่าเครือข่ายความร่วมมือ
สิ่งที่ได้รับจากการประชุม focus group จากการประชุมเชิงปฏิบัติการครั้งนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์มากๆนะครับที่จะนำไปสู่การปรับเปลี่ยนนะครับเพื่อให้ให้การทำงานของเรานะครับแล้วก็ทุกภาคส่วนโดยเฉพาะสถานศึกษาซึ่งเป็นหน่วยปฏิบัติเนี่ยนะครับได้ได้ทำงานนะครับอย่างสบายใจแล้วก็เป็นรูปธรรมในเชิงผลลัพธ์นะครับและที่สำคัญที่ได้ประโยชน์สูงสุดก็คือประชาชนทุกคนรวมถึงนักเรียนที่จะสามารถทำให้เขาได้รับการเทียบโอนผลลัพธ์การเรียนรู้สะสมในระบบธนาคารอังกฤษและสำเร็จการศึกษาได้ตามที่เขาต้องการนะครับและสุดท้ายเขาก็นำไปสู่การทำงานนะครับในสิ่งที่เขาตั้งใจเอาไว้นะครับมีรายได้มีอนาคตที่ดีต่อไปเพื่อพัฒนาประเทศชาติครับผม